ค่ะก็จริงๆก่อนที่จะเข้าร่วมลงโครงการนะคะก็พอจะรู้จักวิสาหกิจเพื่อสังคมอยู่บ้างแต่ว่าจะเป็นในมุมแบบกฎหมายซะเยอะกว่าค่ะแต่ว่าในมุมของพอพอเข้าร่วมโครงการแล้วอะค่ะก็คือได้ได้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นว่าสุดท้ายแล้ววิสาหกิจเพื่อสังคมจริงๆแล้วเนี่ยมันก็คือวิสาหกิจที่ต้อง balance ระหว่างทั้งในแง่ของ social impact แล้วก็ตัว enterprise ให้ได้ให้ได้มากที่สุดนะคะก็คือเข้าร่วมโครงการแล้วก็เห็นภาพมากขึ้นเลยค่ะแล้วก็ได้เห็นตัวอย่างจากรุ่นพี่ด้วยค่ะว่าธุรกิจวิสาหกิจเพื่อสังคมที่ประสบความสำเร็จเป็นแบบไหนบ้างค่ะขอบคุณทางตลาดหลักทรัพย์ก่อนเลยที่ที่จัดโครงการดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็ให้โอกาสทาง ลอว์เอ็กซ์เทค เข้ามาร่วมนะคะอันที่สองก็ต้องขอบคุณโครงการทีมทุกคนที่จัดเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย structure ของโครงการเนี่ยถูกจัดมาดีมากทั้งในแง่ของฝึกอบรมมีการมีโค้ชมีการแบบ training มีเวิร์กช็อปมีให้แบบ exercise ให้ลองตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็สุดท้ายต้องขอบคุณต้องขอบคุณทางโค้ชด้วยค่ะก็โค้ชพี่กบโค้ชพี่ป๊อปอย่างเงี้ยค่ะที่ช่วยให้กลั่นกรองให้ธุรกิจมันมีแบบมันมีความเป็นไปได้มากขึ้นแล้วก็ทำได้มากขึ้นค่ะแล้วก็สุดท้ายจริงๆอาจจะขอบคุณแบบทีมเพื่อนร่วมทีมด้วยอะค่ะที่เข้ามาร่วมโครงการด้วยกันก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆแล้วก็เป็นมิตรภาพที่ดีที่เราจะแบบน่าจะเป็นความเป็น partner ที่อยู่ด้วยกันได้ตลอดไปค่ะ